สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนสกายวอล์ก บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ฝั่งเกาะพญาไท ฝั่งตรงข้ามด้านซ้ายก็จะเป็นเกาะราชวิถี และฝั่งด้านขวานะครับก็เป็นเกาะพหลโยธิน ตรงกลางก็จะเป็นถนนราชวิถี ขณะนี้นะครับทางกรุงเทพมหานครกำลังดำเนินงานก่อสร้างสกายวอล์ก เรียกว่าโครงการทางเดินลอยฟ้าราชวิถี โดยได้รื้อร้านค้านะครับ ฝั่งเกาะพหลโยธิน แล้วก็ฝั่งเกาะราชวิถีออกไปจนหมด เพื่องานก่อสร้างทางเดินลอยฟ้า คลิปนี้ผมก็จะพานะครับเดินดูงานก่อสร้างทางเดินลอยฟ้าราชวิถี ล่าสุด งานก่อสร้างตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทำฐานรากบริเวณเกาะราชวิถี แล้วก็เริ่มติดตั้งเสารองรับทางเดินลอยฟ้าในฝั่งเกาะพหลโยธินไปบ้างแล้ว งานก่อสร้างก็จะอยู่ในฝั่งเกาะราชวิถีนะครับ กับเกาะพหลโยธิน เดี๋ยว เราไปดูกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเกาะราชวิถีนะครับ ที่กำลังดำเนินการทำฐานรากนะ สำหรับทางเดินลอยฟ้าบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ปัจจุบันก็มีทางเดินลอยฟ้าในฝั่งเกาะพญาไท ซึ่งยึดติดอยู่กับใต้ทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีเขียว แต่สร้างได้เพียงฝั่งเดียวนะครับ หากงานก่อสร้างทางเดินลอยฟ้าราชวิถีแล้วเสร็จ ก็จะมีทางเดินลอยฟ้ารอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ผมทำรูปให้ดูดีกว่านะครับ เผื่อบางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะ ตรงเส้นสีน้ำเงินนะครับก็คือ ทางเดินลอยฟ้าที่เขามีอยู่แล้วในปัจจุบันนะ ก็จะมีอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ รอบๆอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยนะครับจะมีอยู่ครึ่งหนึ่ง ก็เป็นฝั่งทางเกาะพญาไท แล้วเส้นสีแดงเนี่ยก็จะเป็นเส้นที่เขาสร้างใหม่นะครับ ในเกาะราชวิถีแล้วก็เกาะพหลโยธิน โดย จะมีสกายวอล์กนะครับ ไปทางถนนราชวิถีนะจนถึงแยกตึกชัย พร้อมกันนี้ทางกรุงเทพมหานคร ก็จะมีการจัดระเบียบแผงค้า ป้ายรถเมล์ วินรถตู้ และก็ทางเท้าให้ประชาชนได้สัญจรอย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น กรุงเทพมหานครก็เดินหน้าพัฒนาเมืองเพื่อให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองเดินได้เดินดีแล้วก็น่าเดิน ล่าสุดกรุงเทพมหานครได้ผนึกกำลังภาคีเครือข่ายสำรวจสุขภาพต้นไม้บริเวณพื้นที่ก่อสร้างสกายวอล์กราชวิถีจำนวน 197 ต้น พร้อมแผนล้อมย้ายตัดแต่งถอนต้นป่วย โดยโครงการก็มีกำหนดเริ่มก่อสร้าง 1 ปี เริ่มตั้งแต่เดือนเมษายน 2568 ที่ผ่านมานะครับ จนไปถึงเดือนเมษายน 2569 กรุงเทพมหานครก็เปิดเผยความคืบหน้าโครงการทางเดินลอยฟ้าราชวิถี ช่วงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ แยกตึกชัย ระยะทางรวมนะครับ 1.341 กิโลเมตร ดำเนินการภายใต้กระบวนการมีส่วนร่วมอย่างรอบด้าน ทั้งแบบทวิภาคี และพหุภาคี ก็มีการประชุมรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน ในย่านราชวิถีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ก็เป็นพื้นที่มีอาคารตึกสูง แล้วก็มีผู้คนสัญจรเป็นจำนวนมาก ประกอบด้วยโรงพยาบาลหลายแห่ง เช่นโรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า โรงพยาบาลรามาธิบดี แล้วก็ยังเป็นที่ตั้งของโรงเรียนสอนคนตาบอด การออกแบบก่อสร้างทางเดินยกระดับ จึงให้ความสำคัญกับการอำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตา และกลุ่มเปราะบางอื่นๆ โดยเน้นความปลอดภัย ตลอดเส้นทางที่สำคัญก็คือเสาของสกายวอล์คทั้งหมดนะครับ จะไม่ปักลงบนทางเท้าสาธารณะ เพื่อไม่ให้กระทบต่อการสัญจรของประชาชนโดยรวม การออกแบบจะวางในรั้วตลอดแนวทางเท้า พร้อมสร้างทางเชื่อมเข้าอาคารสำคัญตลอดแนวทางเดิน และเมื่อโครงการแล้วเสร็จจะสามารถใช้เป็นหลังคาบังแดดบังฝนให้กับผู้เดินเท้าได้ เพื่อให้กรุงเทพเป็นเมืองเดินได้เดินดี และก็น่าเดินอย่างแท้จริง สำหรับรายละเอียดโครงการทางเดินลอยฟ้าราชวิถี ระยะทาง 1.341 กิโลเมตร ก็แบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับ ช่วงที่ 1 ก็จะเป็นช่วงแยกอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ แยกตึกชัย เชื่อมทางเดินลอยฟ้าโรงพยาบาลรามาธิบดี ระยะทาง 1 กิโลเมตร ช่วงที่ 2 ก็เป็นช่วงเกาะราชวิถี และก็เกาะพหลโยธิน ระยะทาง 341 เมตร สำหรับในด้านการบำรุงรักษาต้นไม้นะครับ ที่หลายฝ่ายให้ความสนใจ กรุงเทพมหานครก็มีเป้าหมายอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ๆ ในพื้นที่ก่อสร้างโครงการไว้ให้มากที่สุด กรุงเทพมหานครดำเนินการล้อมย้ายต้นไม้ โดยนำไปอนุบาลไว้ในสถานที่ที่จัดเตรียมไว้ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บนสกายวอล์กนะครับซึ่งมีอยู่เดิมนะ อยู่ใต้ทางวิ่งรถไฟฟ้านะครับ ก็มาสิ้นสุดบริเวณทางลงเกาะพหลโยธิน นี่นะครับตรงนี้ก็ตัดออกไปเลยนะปกติจะมีทางลงนะครับลงไปที่เกาะพหลโยธินก็แถวป้ายรถเมล์นะ ตอนนี้ก็มีป้ายไว้นะครับ ใช้ลงไม่ได้ชั่วคราวก็ต้องไปลงอีกด้านหนึ่ง ตอนนี้กำลังมีการทำเสานะครับ บริเวณเกาะพหลโยธินถ้าที่ผมมองดูนะครับ ตรงเกาะพหลโยธิน ก็มีเสาอยู่ประมาณ 6-7 ต้นแล้วตอนนี้นะครับ โดยด้านล่างเนี่ยจะมีฐานนะ ที่เขาหล่อในพื้นที่นะครับและตัวเสานี่จะเป็น โครงสร้างเหล็กนะครับ ซึ่งทำให้งานก่อสร้างเนี่ยจะรวดเร็วนะ ปัจจุบันก็ปิดพื้นที่นะครับ ทั้งเกาะราชวิถีแล้วก็เกาะพหลโยธิน แต่เมื่อมีงานติดตั้งเสาทางเดินลอยฟ้าได้นะครับตรงเกาะพหลโยธินเนี่ยจะมีทั้งหมด12ต้น ทางผู้รับจ้างนะครับบอกว่าถ้าเกิดติดตั้งเสาเสร็จเนี่ย ก็จะพยายามนะครับคืนพื้นที่ ด้านล่างที่ปิดอยู่ตอนนี้ให้กลับมาใช้ได้นะครับคือให้เดินไปก่อนนะครับโดยด้านบนก็จะก่อสร้างไป เพื่อลดผลกระทบนะครับ บางทีปิดนานๆผู้คนที่ ใช้พื้นที่ก็เดือดร้อนนะ ก็จะมีแม่ค้านะครับที่จะค้าขายลำบากมากเลยนะครับเพราะว่ามีการปิดกั้นอยู่นะ ไม่สะดวกนะครับในการค้าขายแล้วก็คนสัญจรก็ไม่สะดวกด้วย คลิปนี้ก็นำมาฝากกันนะครับทางเดินลอยฟ้าราชวิถี หากมีความคืบหน้านะครับ ก็จะนำมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ